หลังๆมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นห่วงหรือสรนเรื่องของคนอื่นนะคะ ด้วยความที่บุคคลใกล้ตัวหรือคนที่ทำงานร่วมกันกับแป้งโกะนะแป้งโกะรู้สึกว่า เราห่วงเขา ทำไมคุณทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทั้งที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ความห่วงใยจากเราก็ได้นะเหมือนล่าสุดไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะในรอบเกือบ7 เดือนเลยนะและทีเนี้ยนางอ้วนขึ้นเยอะอ้วนจนแบบว่ากอดเกือบไม่มิดนะ เราก็เลยถามว่าไปทำอะไรมานะคะคือเขาก็บอกเราแหละว่าฉันอ้วนขึ้นเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากรู้สาเหตุเธอดื่มแอลกอฮอล์ไหมดื่ม เบียร์ ไม่ก็ไม่ได้เยอะก็ไล่ไล่ไล่จี้ไปจนเพื่อนจนคิดว่ามึงเป็นตำรวจเหรอมึงทำไมมึงถามกูขนาดนี้นะคะคือเราอยากรู้ต้นตอของปัญหาจริงๆนะคะแต่เพื่อนคนที่อ้วนขึ้นก็สรุปมาได้ว่าคือเขากินมื้อดึกแล้วเขานอน แอลกอฮอล์ไม่เท่าไหร่คือกินแล้วก็นอนกินหนักตอนก่อนจะนอนนะคะส่วนอันดับที่2นะก็คือน้องขนส่งนะคะ ด้วยความที่เราดูเราสังเกตเนาะคือจะไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกกัน บางโกเองเคย โดนน้องขนส่งขึ้นต้นด้วยตัวเจนะชนท้ายนะคะแล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกคุณลองคิดดูว่ากระจกรถกระจกหลังอ่ะ2ชั้น ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วโขกกระจกแตก ลองคิดดูดิว่าจะเป็นยังไงและทีเนี้ยด้วยความที่เราเห็นว่าบางโกก็เลยไล่ถามว่าใส่แบบเนี้ยมันดีกว่าใส่หมวกกันน็อกไงน้อง คือ เวลาบางโกถามเขาบางโกจะเปรียบเทียบให้เขาเห็นว่า มันดีกว่ายังไง มันปลอดภัยกว่าไหม ไอ้ใส่หมวกกันน็อกแล้วมันร้อนหูอื้อพี่นั่นแล้วมันปลอดภัยไหมน้องน้องใส่แบบเนี้ยคือเราห่วงคือก็ยืนถามยืนไอ้นี่เลยนะยืนคุยแบบอยากให้เขาดูแล ชีวิตตัวเองให้มันดีกว่านี้ เพราะว่าบางครั้งคุณคิดว่าใส่แค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก ผมไม่ประมาทหรอกแต่ว่าเราไม่สามารถ control คนอื่นได้